สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับป่ะโอ้วันนี้มีผักกะเพราครับ โอ้โป่งจัดหม้อครับหลังบ้านครับมา เด็ดกะเพราก่อนนะครับ ดูครับอื้อหือปลูกเองครับท่านผู้ชม มันขึ้นดีขนาดครับเราพยายามเด็ดดอกเด็ดอย่างมันขว้างนะ จะบ่ฮื้อมันแก่นะครับ มันจะได้สาวตลอดนะครับ นี่กะเพรานี่ปลูกเองครับมา ล้างผักกะเพรากันก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่วันนี้จะมีเมนูนะครับ เป็นผัดกะเพราเห็ดถอบนะครับ นี่ อันนี้เห็ดถอบนี่ต้มแล้วนะครับ นี่มีนุ่มพ่องแก่พ่องก็ ปนๆกันไปครับ อันนี้ต้มสุกเรียบร้อยครับ อันนี้แช่ไว้ในช่องฟรีซเนาะ เอามาหั่นให้มันเป็น คำเป็นแว่นน้อยๆนะครับท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวเขาจะผัดกะเพรานะครับไปเดี๋ยวมาเตรียมเครื่องกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมนะครับ แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะครับ วันนี้เพิ่มความเผ็ดความหอมด้วยพริก แห้งแหมกำนะครับพริกแห้งนี่อ้อเผ็ดหอมฉุยเลยนะครับ วันนี้จัดเต็มครับ ความเผ็ดนี่ไม่ต้องพูดถึงครับไป นี่เติมน้ำมันหมูเหี่ยน้อยครับ พริกกระเทียมที่เขาโขลกไว้ตะกี้ครับ ลงไปผัดนะครับอ้าวไม่ต้องใส่น้ำมันหลายนะครับท่านผู้ชม นี่คั่วแห้งๆนะครับ หอมโซะนะครับนะหมูสับลงไปนะครับนี่ หมูสับนี่ก็ นี่ใครมีหมูชิ้นก็ใส่หมูชิ้นก็ได้ครับ วันนี้มีหมูสับก็จัดหมูสับไปเลยครับ นี่ วันนี้ผัดกะเพราเข้ากันหน่อยครับ นี่หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ อันบาเห็ดถอบนี่นะดูครับใส่ลงไปคลุกเข้าให้เข้ากันครับมามาปรุงรสครับ ใส่ผงปรุงรสลงไป ซีอิ๊วขาวครับ ตามด้วยน้ำมันหอยครับท่านผู้ชมนี่เหยาะให้สักหน่อย เพื่อความกลมกล่อมเอาน้ำปลาครับแหวกขอบกระทะครับหอมฉุยแน่นอนครับตัดน้ำตาลให้สักหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับท่านผู้ชม คลุกเข้าให้มันเข้ากันนี่ครับ นี่กะเพราเห็ดถอบโต๊ะจัดจานผัดแห้งๆท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นกะเพราที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้เนาะหลังบ้านเนาะโอ้จัดเต็มขนาดเลยครับ ไม่ต้องได้ไปซื้อครับปลูกเอง จัดไปนะครับ มีดอกกะเพราก็ใส่ตัวก็ได้นะครับ ผมพยายามเด็ดทิ้งดูครับคลุกเข้าให้เข้ากันครับท่านผู้ชมมาตักเสิร์ฟให้พอครับ กระเพราเห็ดถอบดูครับผัดแห้งๆครับท่านผู้ชม อย่างเหมาะเลยครับหอมฉุยครับกะเพรา ถ้ามีกะเพราดำนี่ยิ่งเหมาะกว่านี้นะครับท่านผู้ชมนี่เรียบร้อยครับ ลองไปเนี่ยไปทำกันพอนะครับ ผัดกะเพราเห็ดถอบนะครับ กับแกล้มก็ได้กับข้าวกับเหมาะนะครับ สวัสดีครับ